เป็นยังไงฮะน้ำท่วมครั้งนี้หนักหนาสาหัสนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินนะฮะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องจิตใจนี่ก็หนักเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ หนักครับ แต่อย่างไรก็ตามอยากจะเปรียบเทียบกับ การที่น้ำท่วมใหญ่ในปี 54 2554 นะครับ ครั้งนั้นเนี่ยเป็นการท่วมในภาคกลาง และภาค กรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้งหมด ซึ่งบังเอิญเป็นศูนย์กลางใหญ่ของอุตสาหกรรมและธุรกิจจำนวนมากตอนนั้นเราเสียหายมากเรียกว่ากระทบอุตสาหกรรมจำนวนมากและเสียหายไปไม่ต่ำกว่า 1.5 ล้านล้านบาท แล้วก็เสียชื่อเสียงไปเยอะอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นตัว supply ทั่วโลกเนี่ยกระทบหมดเพราะว่าทั่วโลกบอกว่าสินค้าที่ไม่มีมาหรือไม่ได้ยังผลิตไม่ได้ยัง assembly ไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะชิ้นส่วนหลายอย่างมาจากเมืองไทยไม่ได้ก็เสียภาพเลยเยอะเลยนะอันนั้นก็เป็นครั้งใหญ่ปี54ซึ่งเป็นบทเรียน เราก็ตื่นเต้นแก้ไข เตรียมตัว มีมาตรการอะไรบางอย่าง และเราก็ ผมก็ยังไม่เห็นมีความคืบหน้าชัดเจนในการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างอะไร ที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คือว่ามีผู้เชื่อกันว่าประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพมหานครจะจมน้ำ ในอีกระยะเวลาหนึ่งข้างหน้าบางอันบางตำราบางการวิเคราะห์การพยากรณ์ก็บอกว่าสัก25ปีบางอันอาจจะบอกถึง30ปีบางอันบอก15ปี บางอันออกบางแห่งอาจจะบอกว่าถ้าระยะเฉพาะหน้าเนี่ยจะเห็นแน่ๆเลย อีก5ปีข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงต้องคิดการใหญ่ ต้องแก้ไขให้หนักนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะเกิดปัญหามากและกระทบกระเทือนหลายอย่างทั้งความเป็นอยู่ชีวิต โอกาสธุรกิจอุตสาหกรรมและความเชื่อมั่นของต่างประเทศ สำคัญมากเพราะว่าเรากำลังดึงความเชื่อมั่นกลับคืนมาเพื่อมาลงทุนอะไรต่างๆมากมายถ้าเขาพบว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้และจัดการไม่ได้เนี่ยจะเสียหายมาก นะครับบางทีประเทศอื่นเนี่ยเขาทำมาเขาเป็นปัญหาไม่ใช่น้อยนะครับสิงคโปร์ก็เคยมีนะครับประเทศอื่นก็มีอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าเขารู้ปัญหานี้เขาประเทศเขาต่ำกว่าทะเล จมในน้ำ เป็นเวลาหลายร้อยปีเขาเตรียมการพัฒนาแก้ไข เป็นเชิงโครงสร้างติดต่อกันติดต่อกันนะทำอย่างติดต่อกันไม่หยุดไม่หยุดหย่อนเลย10 20 30 ปีเนี่ยจนเขาแก้ปัญหาสำเร็จสร้างระบบเขื่อนระบบน้ำระบบหลายอย่าง นะครับเราก็ไปดูงานมาหลายรอบแล้วครับแต่หวังว่าลงมือทำ ตอนนี้ประเทศเนเธอร์แลนด์เขาพ้นจากปัญหานี้แล้วแน่นอนความเชื่อมั่นเขาเกิดขึ้นมา ตอนนี้เราก็มาเจอปัญหาอีกแล้วประเทศไทยภาคใต้ นะครับ แม่น่าเสียดายนะครับห่างไปแค่15 ปีเองนะฮะ เราก็ยังประสบปัญหาจนได้ นะครับภาคใต้ตอนนี้หนักนะครับต้องเรียนว่าเป็นการ พบ อุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุด
มันเป็นเพราะว่าสาเหตุมันนอกเหนือจากความคาดหมายป่ะอาจารย์ทำให้มันหนักด้วย
บางคน คือการคาดหมาย มันเชื่ออยู่แล้วว่ามี เพราะว่าประเทศเราเนี่ยภาคใต้เนี่ยท่วมเป็นประจำ
ครับ
เอาอย่างนี้ง่ายๆหาดใหญ่เนี่ยท่วมติดต่อกัน ทุกปี นะครับมากน้อยแต่ละปี นะครับภาคใต้อย่างนครศรีธรรมราชหาดใหญ่สงขลาที่ท่วมเป็นปกติทุกปีทุกปีมากหรือน้อยติดต่อกัน10 กว่าปีมาเนี่ยนะครับ และโปรดสังเกตด้วยครับและจะท่วมเดือนพฤศจิกายน และบางคนถึงพูดขนาดว่าโดยเฉพาะยิ่งวันที่22พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันดีเดย์นะ แล้วก็ทุกปีก็22พฤศจิกายนด้วยเป็นวันหนัก เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นซีรู้กันมานาน แต่ปัญหาอะไรเดี๋ยวผมอยากจะขอปรึกษาและเรียนรู้ แล้วก็เรียนให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับแต่เอาว่ากระทบอะไรบ้างเนี่ย ก็หนักมาก เพราะว่าภาคใต้เนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย และเป็นส่วนสำคัญในการฟื้นเศรษฐกิจและหลายๆครั้งเนี่ยเราได้อาศัยเศรษฐกิจภาคใต้ช่วยฟื้นเราขึ้นมานะครับเพราะภาคใต้เป็นที่รวมของหนึ่งการท่องเที่ยวด้วย นะครับสอง เป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมจำนวนไม่น้อยกระจายอยู่ทุกจังหวัดลงไป นะครับผมก็ต้องเรียนตรงว่ามีมากมายตลอดทางลงไป นะครับ แปลว่าอะไรแปลว่ามันกระทบทั้งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้อันหนึ่งสำคัญของภาคใต้เราอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องหลากหลายมากมายนะครับกระทบหมด นะครับผมอยากเรียนว่าตอนนี้เนี่ยครับถ้าจะพูดตรงๆนะครับ เราพบว่าภาคอุตสาหกรรมภาคใต้เนี่ยเอาภาคเกษตรกรรมก่อนก็ได้ พื้นที่ภาคใต้ก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมสำคัญมาก นะครับ ภาคใต้เนี่ยรวมทั้งหมด9จังหวัดเนี่ยนะครับ เรามีอุตสาหกรรมสำคัญ มากมายแต่ที่สำคัญคือยังมีภาคเกษตรกรรมที่สำคัญด้วยประเทศไทย 1ท่องเที่ยว2อุตสาหกรรม3เกษตรกรรมด้วย เป็นที่ปลูกยางพารา10 ล้านไร่ นะครับปาล์มน้ำมันอีกประมาณ3 ล้านไร่ ข้าวยังมีด้วยนะครับพืชไร่ นะครับ ผลไม้ผัก ปศุสัตว์ประมงอีกมากมาย นะครับพูดง่ายๆว่าเราเป็นพื้นที่ที่มีเกษตรกรรมมากเช่นเดียวกัน ไม่แพ้ภูมิภาคอื่น นะครับมีเกษตรกรหลายแสนรายนะครับมีพื้นที่ที่ ปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเองก็กล่าวไม่หมดนะครับ ภาคอุตสาหกรรมนะครับน่าสนใจนะครับ ตอนนี้ครั้งนี้เนี่ยกระทบอุตสาหกรรมไปเยอะแยะเลย นะครับ อุตสาหกรรมจำนวนไม่น้อยเนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่า750โรงงานกระทบหมดครั้งนี้ นะครับอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารเนี่ย โดนไปแล้ว29 30โรงงาน นะครับอุตสาหกรรมแปรรูปไม้ยางพารา หมดไป100โรงงาน อุตสาหกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์ยางพาราหมดไปประมาณ100กว่า110โรงงาน อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับพลาสติกนะครับเรามีพลาสติกด้วยนะครับอีกประมาณ45โรงงาน อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับโลหะอีกประมาณสัก55โรงงาน อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับพวกอิฐหินปูนทราย ดินอะไรนี้ก็อีกประมาณ300กว่าโรงงาน300กว่าอุตสาหกรรมดูดนะพวกนี้ อุตสาหกรรมบริการนี่ก็80อย่างน้อย80โรงแรมเล็กโรงแรมน้อยยังไม่นับอีกนะยังมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวบริการจำนวนไม่น้อย ประมาณ80ภาคอุตสาหกรรมบริการที่กระทบ นะครับยังไม่นับร้านอาหารร้านอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่สำคัญคือโรงไฟฟ้า17โรงไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เวลานี้ นะครับยังมีโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอีกจำนวนมาก ถึงแม้นิคมเนี่ยป้องกันดี น้ำไม่เข้าถึง แต่ปรากฏว่าข้างนอกมันท่วมหมด ผลทางอ้อมก็คือว่า คนงานเข้าไม่ได้ วัตถุดิบ supply ทั้งหลายมาไม่ได้ โรงงานก็ผลิตไม่ได้ ก็เกิดปัญหานิคมก็ทำงานไม่ได้อยู่ดี นี่คือตัวอย่างให้เห็นว่ามันกระทบมาก นะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนี่ ปี 67ปีที่แล้ว มีมาเลชาวมาเลเซียมาท่องเที่ยวจำนวนมาก นะครับไม่ต่ำกว่า 3.5 3.3 ล้านล้าน 3.3 ล้านคน ยังไม่รวมยุโรปสิงคโปร์ไทยอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ปีนี้นะครับผมเชื่อว่าจะกระทบไม่ต่ำกว่า 15% นะครับลดลงไปทีเดียว ถ้าเกิดจากเหตุการณ์นี้ขึ้นอยู่กับว่าจะเอากี่วัน ถ้าหากจำนวนสักประมาณ14 วันนี้ก็หมดไป 600,000 กว่าคน ถ้า30 วันก็หมดไป 1.4 ล้าน 1.3 ล้าน คน กระทบเท่าไหร่ฮะ 7,600 ล้าน ถึงประมาณ 16,000 ล้าน บาทเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นที่ว่ากระทบอุตสาหกรรมหนักมาก ยังไม่พบอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีกซึ่งเป็นรายได้หลักอย่างหนึ่งเกษตรกรรมก็หนักแล้วอุตสาหกรรมก็หนักแล้วยังท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือยังกระทบอุตสาหกรรมการกีฬาด้วย เพราะปีนี้เราเป็นเจ้าภาพซีเกม นะครับ และเป็นเจ้าภาพเอเชียนพาราเกมด้วยและปี68นี้ จัดไปเตรียมตัวอย่างดีสงขลา นะครับและประเทศไทยได้รับการจัดอันดับ นะครับ จังหวัดสงขลาได้รับการกล่าวถึงยกย่อง ให้เป็นไปแข่งกันมาแล้วไปโชว์แล้วนะครับพบว่าเป็นจังหวัด หรือเป็น city ที่เหมาะที่สุดในการจัดอีเวนต์ของโลกนะครับ หนึ่งใน top ของโลกนะฮะมีการจัดอันดับแล้วก็เราก็ได้รับการเลือกให้รางวัลด้วยนะครับว่าสงขลาเป็นจังหวัดที่รับการจัดอันดับว่าเป็นประเทศเป็นจังหวัดที่เหมาะสมในการจัดอีเวนต์จัด convention ของโลกนะครับในสงขลา นะครับแหมเสียท่าเลยนะครับเพิ่งได้รับรางวัลปีนี้หยกๆเจอเข้าไปลูกนี้ มันรู้สึกว่าเจ็บปวดทีเดียว นะครับ พาราเกมหรืออะไรต่างๆที่จะจัดในบริเวณนี้เลิกหมดต้องย้ายหมดนะครับครั้งนี้ นะครับแล้วจัดในเดือนไหนครับจัดในเดือนนี้ด้วยธันวาคมเนี่ยนะครับที่จะถึงนี่แหละครับ ที่ถึงนี่และเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ด้วย เราโดนไปด้วยนะครับก็ต้องย้ายไปจัดที่อื่นต่อไป นะครับไม่ว่าจะทำยังไงก็ต้องย้ายเพราะว่ามันไม่ได้ไม่มีใครกล้ามานะฮะต้องย้าย ก็ต้องเตรียมย้ายทันจะย้ายทันหรือเปล่าก็หวังว่าต้องทันนะครับเพราะว่า ทั่วโลกเข้ามา ดูซีเกมเอเชียนเกมพารานี่เดือนนี้เดือนหน้าเดือนธันวาเดือนมกราทั้งนั้น ต้องรีบดำเนินการยังมีอุตสาหกรรมอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องกระทบหนักๆคือ เราเคยโดดเด่นอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ หมายความว่าเป็นที่ที่คนชอบมา ต่างชาตินะครับมาซื้อคอนโดมิเนียม มาซื้อบ้านอยู่อาศัยที่เมืองไทยนะครับมีซื้อคอนโดมิเนียมเยอะแยะ ปรากฏว่า คอนโดมิเนียมและบ้านเดี่ยวกระทบมากบ้านเดี่ยวนี่โดนไปเยอะเลยบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนี่หนัก แล้วหมู่บ้านจัดสรรทั้งหลายก็โดนไปด้วยนะครับและคอนโดชั้นล่างก็โดนไปด้วยนะครับปรากฏว่าตอนนี้คนก็เลยไม่กล้าจองไม่กล้าซื้อ กลัวซื้อคอนโดซื้อบ้านเดี่ยวกระทบความเชื่อมั่น นะครับ เกรงว่าจะ ขายยากในระยะต่อไปถ้าไม่รีบฟื้นฟูความเชื่อมั่นอย่างรวดเร็วและต้องทำให้เขามั่นใจว่าจะไม่เกิดอย่างนี้อีกนะในอนาคต จะเกิดอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเกิดทุกปีมาแล้วเนี่ยเขาก็เป็นเรื่องหนักใจ
อันนี้อาจารย์การป้องกัน
นะครับแน่นอน
มันคงไม่ง่ายอาจารย์ยกตัวอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยใช้เงินเป็นล้านล้านบาทนะฮะหลายรอบมากมากกว่างบประมาณประเทศไทยทั้งประเทศใช้เวลา เรียกว่าหลายสิบปี50-60 ปีกว่าจะทำโครงการเสร็จ เราคงจะทำอย่างนั้นไม่ได้ในเร็ววันเพราะเงินเราก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะที่จะเผชิญปัญหา
ครับก็จริงครับแต่ว่าถ้าลงมือทำเมื่อสัก20ปีที่แล้ว10ปีที่แล้วมันก็เสร็จแล้ว เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วอย่างน้อยนะครับ นี่พูดมาปี54นะปัจจุบันนี้ก็15 10 15 16หลายปีแล้วนะปี54กับปีนี้ปี68นี่กี่ปีแล้วนะลองคิดดู นะครับก็15ปีแล้ว นะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งถ้าเราลงมือทำแก้ไขปัญหา มันก็จะจบปัญหาได้ในวันหนึ่งข้างหน้า เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขารู้ แล้วเขารู้ว่าเขา suffer แล้วเขาก็รวบรวมเงินเขาไม่ได้มีเงินมากมายในตอนนั้นหรอกครับแต่เขาทุ่มเทจัดสรรงบประมาณทุกปีทุกปีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นนโยบายของชาติเลยที่ต้องทำต่อไปไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนมาต้องทำต่อไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ทุ่มเททำ เอกชนเข้ามาช่วยหลายอย่างก็ดำเนินการสำเร็จ และได้ผลดีมากเป็นตัวอย่างที่ดีของโลกเลยนะง่ายๆแล้วได้ผลทุกวันนี้เขาก็ ประเทศรุ่งเรือง เศรษฐกิจก็คืนมาหมดแล้วครับ นะเงินทองไหลมาเทมาทั้งการท่องเที่ยว ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีการท่องเที่ยวดีที่สุดแห่งหนึ่ง ถ้าเราไปดูล่าสุด ประเทศที่มีความปลอดภัยที่สุด ในการท่องเที่ยว ปลอดภัยที่สุดที่อยู่อาศัย ปลอดภัยที่สุดที่มาเที่ยวหรือมาอยู่นะ ประเทศที่หนึ่งคือในโลกคือใครรู้ไหมเนเธอร์แลนด์ นะครับท่านไปดู ranking ล่าสุดเพิ่งประกาศไม่นานนี้เอง นะครับประเทศที่มีความปลอดภัยที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง นะครับอันดับหนึ่งเนี่ยเนเธอร์แลนด์ นะครับไม่ว่าเรื่อง ความเป็นอยู่ความปลอดภัยหลายๆอย่างรวมกันเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศหนึ่งนี่คือตัวอย่างให้เห็นว่าเขาสร้างชื่อจนทั้งมีความมั่นใจและอุดมสมบูรณ์มากเวลานี้ เขาเปลี่ยนปัญหาของน้ำกลายเป็นอุตสาหกรรมเกษตรกรรมที่แปรเป็นผลิตผลรายได้สูงมากเป็นศูนย์กลางการผลิต ดอกไม้ของโลก พัฒนาต่อมากลายเป็นศูนย์กลางตลาดค้าดอกไม้ของโลกนะครับ ตลาดค้าพืชผล นะครับถ้าเราจะพบว่าอุตสาหกรรม อาหารอุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมมากมายอยู่ที่เนเธอร์แลนด์มากมายเอาง่ายๆง่ายศูนย์กลางค้าข้าว อยู่อัมสเตอร์ดัม อยู่ที่อัมสเตอร์ดัม นะครับเห็นพ่อค้าข้าวยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ยรวมทั้งประเทศไทยแล้วด้วยเนี่ยสำนักงานใหญ่สำนักงานสาขาเอเชียอยู่เมืองไทยแต่สำนักงานยุโรปอยู่ที่อัมสเตอร์ดัม นี่คือตัวอย่างให้เห็นของเราก็มีฮะสำนักงานถ้าเรามีโอกาสไป อัมสเตอร์ดัมรัสเตอร์ดัมเนี่ยจะพบว่าอุตสาหกรรมอาหารเกษตรกรรมเราอยู่ที่นั่นมีออฟฟิศอยู่ที่นั่นอยู่เยอะแยะนี่คือตัวอย่างให้เห็นว่าจากประเทศที่ แทบจะทำเกษตรกรรมไม่ได้จนกลายเป็นประเทศที่โดดเด่นในเรื่อง เกษตรกรรมสมัยใหม่อัจฉริยะและแปรรูปอาหารและอีกหลายหลายอย่างตามมานะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรามุ่งหน้าเดินหน้าไปมันก็จะสามารถทำได้ผลแน่นอนระยะยาวนะครับผมเลยอยากจะฝากกราบเรียนว่า ในปัญหาเฉพาะหน้าอันหนึ่งที่จะต้องแก้ไขก็คงแน่นอนนะครับรัฐบาลคงต้อง เริ่มต้นในการเข้าไป
ครับ ภาคประชาชนเนี่ย เดือดร้อนสาหัสเลยประชาชนนะฮะบ้านเรือน เสียหายนะฮะทรัพย์สินเสียหายเนี่ยบางคนหมดตัว ต้องมานับหนึ่งใหม่เลยมัน
ครับ
เราจะช่วยกันยังไงฮะเนี่ย
คือการเยียวยาก็มีหลายระดับนะครับซึ่งรัฐบาลก็ดำเนินการอยู่ที่เข้าไปเยียวยาให้แต่ละรายรายละเท่าไหร่บาทต่อเดือน
ซึ่ง9,000 มันน้อยมากที่เขา
ต่อ 9,000 ต่อครัวเรือน
มันน้อย
นะครับก็มันน้อยมากเพราะรัฐบาลก็มีเงินอันจำกัดเพราะว่าภาระของงบประมาณแผ่นดินก็มีอยู่มาก นะครับแล้วก็ งบประมาณก็ขาดดุลนะครับแต่อันนี้ก็จำเป็นต้องช่วยเหลือประชาชนก็อาจจะ 9,000 อาจจะไปแม็กซิมัมถึง 20,000 บาทขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาจะยาวแค่ไหนนี่ตัวอย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ต้องเข้าไปช่วยจัดการอันหนึ่งก็คือกรณีของ ประกันสังคม ผมคิดว่าอาจจะต้องไปช่วยนะครับ ประกันสังคมอาจจะต้องผลักดันในส่วนนี้กรณีจ่ายผู้ประกันตนนะครับ ให้มี ให้มีรายได้นะครับ กรณีไม่ได้มีทำก็ไม่มีงานทำตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปช่วยกันในจุดนั้นขณะเดียวกันก็คงต้องกระทรวงพาณิชย์ต้องไปควบคุมราคาอาหารราคาสินค้าการกักตุนสินค้ากระบวนการที่จะทำให้ประชาชนได้ ความเป็นอยู่อาหารการกินกลับคืนมาอย่างไรนะครับในแง่ของสถาบันการเงินสินเชื่อฟื้นฟูทั้งหลายต้องเข้าไปช่วยอาจจะต้องเริ่มด้วยการปรับลดอัตราการชำระหนี้คืนหลายประเภทเยอะแยะภาคใต้ นะครับสินเชื่อบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิตจะต้องปรับลดอัตราการชำระคืนลงยังไงเป็นต้น ธนาคารเฉพาะกิจ เฉพาะของรัฐเช่นธนาคารธกส ก็คงต้องไปเรื่อยเกี่ยวกับสภาพคล่องเกี่ยวกับภาคเกษตรกรรมต่อไปธนาคารออมสินคงต้องไปช่วยเรื่อง หลายอย่างที่เป็นการผ่อนหนักเป็นเบานะครับแต่หลายคนก็หมดเนื้อหมดตัวนะครับเป็นเรื่องที่ต้องสร้างชีวิตกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าอันแรกสุดเนี่ย ผมว่า ต้อง หนึ่งการช่วยปัญหาการเยียวยา เร่งด่วนฟื้นฟูนี่เข้าไปทำแล้วเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองต้องรีบเข้าไปเรื่อง แก้ไขฟื้นฟูในเรื่องโครงสร้างให้เร็วที่สุดโครงสร้างพื้นฐาน เพราะว่าถนนมันพัง สิ่งปรักหักพังมากมายรถยนต์เสียไปเยอะแยะอันนี้ต้องรีบไปฟื้นให้เร็วที่สุดเคลียร์ให้เร็วที่สุดแล้วก็กลับคืนมาให้มีสภาพการทำงาน ใช้งานได้แล้วก็สามารถเดินทางได้การเข้าออก ต่างๆจะได้สะดวกขึ้นการเดินทางจะได้ตามมานะครับอันที่3 4ก็เป็นเรื่องของการจัดการในเรื่อง การลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลายอย่างที่ให้ดีขึ้น แต่ทั้งหมดเนี่ยผมว่าบทเรียนครั้งนี้เนี่ยมีหลายบทเรียนที่ผมอยากจะฝากก็คือว่า ต่อไปข้างหน้า คงต้องบริหารจัดการเรื่องนี้ใหม่นะครับ การบริหารจัดการ แก้ไขปัญหาเรื่อง ภัยทั้งหลายเนี่ย มันต้องมีศูนย์กลาง Single Command นะครับมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น นะครับต้องบัญชาการนะครับ รวมไปด้วยข้อมูล Data พร้อม นะครับจะเป็นเคลื่อนที่เร็วหรือจะเป็นปักหลักที่ตรงจุดใดจุดหนึ่ง Single Command จะต้องมีที่รวมของข้อมูลทั้งหมดสั่งการแก้ไข นะครับ จะเอาเรืออะไรจะเอาเรือที่ไหนเอาแบบไหนจำนวนเท่าไหร่ไปจุดไหนนะครับต้อง mark เสร็จมีเครื่อง ติดตามได้อะไรได้ ทุกวันนี้ไปตรงไหนก็ยังไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องแก้ไข Single Command เนี่ยสำคัญมากนะครับและสำคัญก็คือว่าต้องมีห้อง Command Room ที่ชัดเจนเกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าหน่วยงาน 3-4 หน่วยงานเนี่ยทุกวันนี้มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว นะครับ นะผมยังไม่ อยากเห็นเขามีบทบาท นะครับเกิดขึ้นและผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้นะครับในกรมบางกรมเนี่ยเขาเชี่ยวชาญเขาฝึกประจำ นะฮะ
เช่น
และกระจายอยู่ทั่วประเทศ
นะกรม
ครั้งนี้เราจะดึง
ป้องกันภัยอย่างนี้เหรออาจารย์
ใช่ครับตัวอย่างเช่น ความเชี่ยวชาญเขาถูกฝึกมาพอสมควร นะครับ ต้องให้เขาดำเนินการนะครับเป็นศูนย์กลางอยู่ที่ไหนนะครับดึงผู้เชี่ยวชาญจากประเทศ จากจังหวัดอื่นๆกลับคืนมาลงมาที่นี่ให้หมดเพื่อบัญชาการในเฉพาะหน้าให้ได้และนี่ตัวอย่าง และให้เขาเป็นศูนย์กลางในการจัดการมีระบบนะครับทุกวันนี้มากันคนละทิศคนละทางหมด แล้วก็ไม่มีใครจัดการอะไรได้แล้วทุกอย่างก็งง และการที่ต่างคนจะไปช่วยเนี่ยมีข้อดีครับทุกคนมีคนใจมูลนิธิการกุศลมาเยอะแยะแต่ต้องจัดการให้เข้าไปสู่ศูนย์กลาง ไปถึงจะไปหุงข้าวที่ไหนยังหุงไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากไม่มีที่จะหุง <laughs> จะทำยังไงนะฮะ ส่งข้าวสารไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะไม่รู้จะเก็บที่ไหนนะอันนี้ต้องเป็นวิธีการที่ต้องจัดการว่าที่ไหนเป็นที่รวม และ แปลเป็นอาหารยังไงและอาหารนั้นจะบรรจุยังไงไปที่ไหนนะนี่คือตัวอย่างให้เห็นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการ เตรียมการ และหวังว่าต้องเตรียมการสำเร็จและผมคิดว่าอยากให้หน่วยงาน หลักๆที่ 2-3 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบรรเทาสาธารณภัยทั้งหมดเนี่ย ประชุมแล้วก็ emergency นะ แล้วก็ทำเป็นปกติ ชำนาญมากแล้วก็ลงไปดำเนินการเหล่านี้นะครับบัญชาการให้ได้ผลเหล่านี้นะครับเพราะทุกวันนี้มันสับสนวุ่นวายโอลหม่าน นะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ก็ไม่อาจประสานกับหน่วยงานหลักๆได้ไม่ว่าทางทหารกองทัพก็จะพยายามช่วยทุกคนก็พยายามช่วยก็ต้องคอมมานด์เข้ามาด้วยกันหมด เพื่อความว่องไวนะครับรวดเร็วอันนี้ก็เป็นอะไรที่อยากจะฝากไว้ท่านหนึ่ง ในเรื่องการจัดการ ที่เราเคยทำในถ้ำหลวงที่เชียงรายครั้งนู้นเนี่ย ก็เป็นอุทาหรณ์ที่ดีเพราะว่าค่อนข้างมีระบบ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับแต่เหตุการณ์แล้วก็สภาพแวดล้อมและอะไรต่างคนละแบบกันแต่พูดถึงว่าการที่มีการจัดการอย่างมีระบบเนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถ แก้ไขได้ทันเวลาแล้วก็หนักเป็นเบาได้ไม่น้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ single command ในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับอันที่สองเนี่ยผมคิดว่า เมื่อจัดการ single command แล้วก็ ทำการทดสอบบ่อยๆเนี่ย ลงมือทำให้ได้ผลแล้วก็บัญชาการให้ได้ผล จุดเคลื่อนที่เร็วอย่างนี้นะครับ จะทำที่ไหนอย่างไร ดึงคนมาจากที่ไหนบัญชาการยังไงมีมูลนิธิช่วยเหลือมากมายจะใช้ประโยชน์ร่วมกันยังไงต่างคนต่างส่งไปก็ลำบากนะครับ เรื่องที่สองที่อยากจะให้ ทบทวนมากๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับผังเมือง นะครับเป็นปัญหาอะไรอย่างไรแบบไหนทำไมถึงเกิดปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้น นะครับก็ฝากว่า คงต้องนำพรบผังเมืองฉบับปรับปรุงใหม่เนี่ยมาบังคับใช้ให้ได้ผลแล้วก็จัดการให้เป็นระบบแล้วก็ให้ระเบียบเกิดขึ้นแล้วก็เอาจริงเอาจังกันเรื่องนี้นะครับการสร้าง เส้นทาง ไปขวางทางน้ำอะไรเป็นตัวอย่างเยอะแยะหมดมายเนี่ยต้องไปรีบจัดการให้ยังมีอีกหลายปัญหาที่เกิดขึ้น การขวางทางน้ำการสร้างวัสดุ การสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรต่างนี้เป็นต้น เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องมาแก้ไขจริงจังทันทีว่าจะทำยังไงนะครับ แล้วก็การทำที่ทางน้ำ ขวางทางน้ำอย่างนี้จะแก้ปัญหายังไงรวมไปถึงที่เก็บน้ำยังไง คือภาพและสะท้อนใจนะครับคือประเทศไทยเราเนี่ย มีน้ำท่วม แล้วก็มีน้ำแล้งพร้อมกัน มันเป็นอะไรที่สะท้อนใจเราว่าไอ้แล้งก็แล้งเหลือกำลัง ไอ้ท่วมก็ท่วมจนแย่ไปหมดทุกวันนี้ แล้วเกิดในปีเดียวกันด้วย มันแปลว่าสะท้อนหลายอย่างของการจัดการ บริหารจัดการน้ำเนี่ยเราต้องแก้ไข จะทำยังไงให้มันเกิดผล นะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือน้ำใต้ดินเราก็น้อยลงเรื่อยๆเพราะเนื่องจากเราดูดมาใช้หมด เราต้องการธนาคารน้ำ เราต้องสร้างธนาคารน้ำเก็บน้ำใต้ดินเพราะทุกวันนี้เราพบว่า เราขุดสำรวจน้ำบาดาลบางจุดไม่มีแล้วเพราะเนื่องจากว่าเอามาใช้จนมากหลายหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ไม่เอามาก็ไม่ได้มีการเติมลงไป แต่ขณะเดียวกันเกิดภาวะน้ำท่วม เกิดภาวะแล้งเกิดภาวะขาดแคลน และยิ่งกว่านั้นคือเรากำลังส่งเสริมการลงทุนครั้งใหญ่นะครับไม่ต่ำกว่า 250,000 ล้าน นะครับมากมายนะครับ หลายหลายล้านนะครับง่ายๆขณะนี้กำลังอนุมัติ BOI ให้กับธุรกิจ Data Center นะครับ จำนวนมากรายทีเดียวหลายพันราย นะครับจะมีเงินลงทุนเข้ามาอีกหลายแสนล้านก็จริง แต่สิ่งที่ตามมาอันหนึ่งก็คือว่า เขาไม่ได้ใช้คนมากเท่าไหร่นะครับใช้คน control ระบบนั่นเองแต่ที่สำคัญคือใช้พลังงานไฟและพลังงานน้ำมาก ปรากฏว่าก็หนักใจแล้วเราเอาจากน้ำที่ไหนมาให้เพราะบางพื้นที่ไม่มีน้ำแล้ว
แล้วก็กระทบความเชื่อมั่นด้วยนะน้ำท่วมเนี่ย
นะครับ ครับ และที่สำคัญก็คือ ไอ้ที่ไม่มีน้ำก็ไม่มีน้ำ
ครับ
ไอ้ที่น้ำท่วมก็ท่วม Data Center ก็งงๆเหมือนกันนะครับว่า ผมจะทำยังไงดีเพราะว่าเขาไปสำรวจว่าเขาจะตั้ง Data Center ที่บริเวณนี้บริเวณนั้นปรากฏว่า หลายพื้นที่ไม่มีน้ำเพียงพอ ภาคตะวันออกก็แล้วกัน นะครับเป็นจุดที่เขาประสงค์จะตั้ง Data Center จำนวนไม่น้อยและพวกนี้ใช้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ ใช้พื้นที่ ไม่เยอะแต่ใช้น้ำเท่ากับประมาณโอ้โหเหมือน100,000 300,000ครัวเรือนทีเดียวนะใช้ขนาดนั้นเลย ในแค่1 กิโลวัตต์ของเขาเนี่ยใช้พื้นที่ไม่เยอะ แต่ใช้ไฟใช้น้ำเรามากขนาดนั้นแต่ปรากฏว่าที่สำคัญคือไม่มีน้ำ นะเพียงพอ อย่างภาคตะวันออกเนี่ยที่เป็นจุดหนึ่งที่เขาสนใจจะไปตั้ง Data Center เนี่ยกำลังปวดหัวกับการหาแหล่งน้ำ นะครับนี่คือตัวอย่างน้ำบาดาลก็ไม่พอแหล่งน้ำก็ไม่พอนะครับ ขณะเดียวกันบางพื้นที่น้ำท่วมจมน้ำอย่างนี้เป็นต้น มันอะไรสะท้อนใจพอสมควรว่าเราจะจัดการน้ำยังไงเพราะบางพื้นที่กลับไม่มีน้ำและเราก็ไปส่งเสริมให้มีการลงทุนสร้าง Data Center กันมากมายและเวลานี้จำนวนมากมาย แล้วเขาก็กำลังเหนื่อยใจว่า สำรวจพื้นที่จะเอาตรงไหนดีก็ไม่พบ ปริมาณน้ำเพียงพอที่เขาจะใช้ได้ เราก็หวังว่ากระบวนการเหล่านี้เราคงต้องคิดให้รอบคอบหมดครับ ผมก็เห็นด้วยว่าที่ส่งเสริมการลงทุนด้านนี้ด้วยแต่ต้องเตรียมการ หน่วยงานทั้งหลายต้องคุยกันหมดว่าเราส่งเสริมแล้วเราจะกระทบอะไรบ้างและกระทบแบบนั้นจะทำยังไงจะช่วยกันแก้ยังไงจะเติมยังไงให้มันครบถ้วน นะครับอันนี้ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งก็ส่งเสริมไปฝ่ายหนึ่งก็หาน้ำไปนะครับและน้ำก็ไม่รู้จะหาที่ไหนด้วยเพราะไม่มีน้ำ น้ำบาดาลก็ไม่พอ อย่างเราไปดูที่ภาคตะวันออกเนี่ยหาน้ำบาดาลแทบไม่ค่อยได้แล้ว นะครับเพราะอุตสาหกรรมเราใช้ไปมากแล้วระยะหลายสิบปีที่ผ่านมา ก็ไม่มีน้ำเติมนะครับเอาละทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากว่าเราคงต้องมาจัดการข้อที่3คือระบบ การบริหารจัดการน้ำ ที่จะเตรียมน้ำระยะยาวยังไงให้เพียงพอนะครับเพราะเราสะท้อนใจมากบางพื้นที่ท่วมแบบนี้หนักมากเสียหายหมดแต่บางพื้นที่ไม่มีน้ำใช้บางพื้นที่ต้องการทำอุตสาหกรรมก็ต้องการน้ำก็ไม่มีน้ำ ส่วนจะบอกว่าเหมาะสมไหมที่จะให้ส่งเสริมการลงทุนให้ทำ Data Center เขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเลยนอกจากใช้น้ำพลังงานเราอันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ต้องทบทวนแต่ว่า ก็มีประโยชน์ในแง่หนึ่ง Data Center ก็เป็นตัวช่วยทำให้ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมหลายอย่างตามมาแต่เราก็ต้องมาคิดว่าเราจะเอาน้ำจากที่ไหนไม่กระเทือนน้ำภาคอื่นๆด้วยยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดหนักว่าจะทำยังไง
อ่า อ่า
อันที่สามอันที่สี่เนี่ยผมคิดว่า เราคงต้องมีฐานข้อมูลมากกว่านี้ นะครับอย่างที่เรากังวลว่า เราไม่รู้เลยน้ำจะท่วม เราไม่รู้ฝนจะหนักขนาดนี้ นะครับ ตกมาทีเดียวขึ้นมาทีเดียวเป็นเมตรอะไรเงี้ยเราไม่รู้ยังไง ผมว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ต้องเริ่มต้นกันใหม่ว่าเราอาจจะต้องมาอันที่สี่คือวางระบบ ข้อมูล แล้วก็ Big Data เราใหม่แล้วก็รวมทั้งกระบวนการของ AI ที่มาช่วยยังไงได้บ้างไหม การพยากรณ์ที่แม่นยำ นะครับในทุกแขนงในเรื่องทางน้ำ นะครับในเรื่องระบบน้ำ หรือดินฟ้าอากาศอุตุนิยมเหล่านี้เป็นต้นทั้งหมดเนี่ยคงต้องประสานกันหมดน้ำมันลงมาจากเขา ฝั่งนี้มันเตี้ยลงทะเลมันก็จมเพราะเรามันเป็นแอ่งน้ำหาดใหญ่นี่เป็นแอ่งมันเป็นแอ่งอยู่แล้วมันที่รวมและเป็นอย่างนี้ทุกปีเขารู้กันมานานแล้วนะครับ เอาล่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ คงต้องจัดความสำคัญลงนะเพราะว่าถ้าเราไม่ดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเติบโตให้ยั่งยืนไม่ได้
ครับ
งั้นในประเด็นที่5ที่เรา คุยตลอดเวลาว่าเราจะเศรษฐกิจเติบโตเติบโต ต้องเติบโตอย่างยั่งยืนยั่งยืนคือมีความสามารถรองรับ ปัจจัยทุกอย่างได้หมดแล้วก็ป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ให้เกิดปัญหาที่สำคัญที่กลัวมากคือ มันขาดความเชื่อมั่น นะครับ ว่าเราจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ และขาดความเชื่อมั่นของโครงสร้างพื้นฐานของเรา และที่สำคัญกว่านั้น มันทำให้อุตสาหกรรมจำนวนมากเริ่มคิดทบทวน ว่า ถ้าอย่างนี้อีกเขาก็เสียหายเหมือนกัน แล้วเขาก็มองเห็นว่าเราจัดการไม่ได้งั้นเราต้องรีบสร้างความเชื่อมั่นโดยเร็วเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องมี ยุทธศาสตร์แล้วก็ต้องมี ไทม์ไลน์ แล้วมีแผนงานสรุปง่ายๆข้อที่6อยากฝากมีพิมพ์เขียว ให้ลงมาเลยว่า จะแก้ไขปัญหา และรองรับปัญหา เผชิญปัญหาอุทกภัยทุกประเภทได้อย่างไร ไม่ว่าภาคใต้หรือกรุงเทพมหานคร